สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้แนนก็จัดรถ Eco Car ประหยัดน้ำมันมาให้หนึ่งคันแล้วเนี่ยบอกเลยว่ารุ่นนี้นะหลายๆคน request กันมาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ วันนี้มาอยู่กับ Yaris Ativ นะคะ เครื่อง 2,000 ตัว Smart ไม่ใช่เครื่อง 2,000 เครื่อง 1.2 นะคะ ตัว Smart สภาพแรกรับเลยนะคะ บอกเลยว่าสวยกริบงานดีสนิทมากๆ แล้วเลขไมล์น้อยสุดๆนะคะ ใครที่หาอยู่ดูคลิปนี้ให้จบตัดสินใจได้เลยทันทีนะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวพาชมรายละเอียดรอบคันกันเลยนะว่าคันนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้าง ย้ำก่อนนะคะว่าสภาพแรกรับยังไม่ได้ล้างแม้กระทั่งน้ำเปล่านะ สวยครบจบในคันเดียวอย่างแน่นอนนะคะ ดูได้เลยรถไม่มีชนมาอย่างแน่นอนนะคะ กับ Toyota Yaris Ativ 1.2 ตัว Smart นะคะโฉมปี 2023 คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 60,000 โลนะคะ กับราคาเพียงแค่ 489,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจไม่ว่าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์จัดไปได้เลยนะ คันนี้บอกเลยว่าไม่มีผิดหวังแน่นอน เป็นรถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันนะคะ ได้ปีใหม่ไมล์น้อยและที่สำคัญได้เครื่อง4สูบเรียบร้อยแล้วนะคะ อัตราการเร่งคือดีงามอย่างแน่นอนนะคะ ตัวไฟหน้าเนี่ยคันนี้จะได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์ LED นะคะเลนนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มมากๆ ได้ไฟ daytime running light มาให้แล้วในตัวนะคะ กระจังหน้าสวยๆค่ะพี่ไม่มีช้ำตัวนี้เป็นรถเข้าใหม่นะ ป้ายทะเบียนยังเป็นต่างจังหวัดอยู่เดี๋ยวอัปเดตเป็นกรุงเทพให้นะคะทางบริษัทจัดการให้พี่ๆไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะเหลี่ยมสัน body ฝากระโปรงทุกอย่างสวยคมกริบนะคะ ไม่มีช้ำแบบนี้เลยเล่นเส้นเหลี่ยมด้านโค้งด้านข้างอย่างที่เห็นนะ เส้นบนเส้นล่างสวยเนียนกริบสนิทเห็นได้เด่นชัดมากๆรอยต่อกันชนหน้าก็แนบชิดสนิทกันนะคะไม่มีดุ้งไม่มีอ้าสำหรับตัวแม็กเนี่ยจะได้เป็นแม็กอลลอยนะคะแม็กอลลอย two-tone ปัดหน้าเงาแบบนี้บอกเลยว่าโคตรสวยนะคะ ตัวนี้รัดด้วยยางปี 23 นะคะยางใหม่ๆเลย ซุ้มลงซุ้มล้อกริบกริบแบบนี้นะคะเบ้าชงเบ้าโช้คไม่มีแตกไม่มีหักแต้มสีเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับสีบรอนซ์เงินนะคะ ซึ่งเป็นสีที่สวยแล้วก็ดูแลรักษาง่ายสุดๆนะคะ บอกได้เลยว่าจะใหม่กริบดูสดใหม่อยู่ตลอดเวลาใช้ไปกี่สิบปีก็ดูไม่เก่าดูไม่ซีดอย่างแน่นอนนะคะสำหรับตัวกระจกมองข้างตัวนี้ได้ปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะ มีไฟเลี้ยวให้แล้วในตัว แล้วก็ประตูมือเปิดเนี่ยจะเป็นแบบ keyless นะคะนี่สวยงานดีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญภายในนะคะ จะคุมโทนด้วยสีดำแบบนี้เลยนะคะ สวยเนียนสนิทไม่มีช้ำแม้แต่อย่างใดนะคะ ซอกตะเข็บประตูดูได้เลยนะคะ เหลี่ยมสัน body หัวน็อตนะคะ เหลี่ยมคมๆ ไม่มีรอยแกะรอยงั้นรอยแค้นรอยไขใดๆทั้งสิ้นนะคะ รวมถึงด้านนี้นะซุ้มเสาบีนะดูได้เลย เหลี่ยมสันคมๆกริบๆนะคะ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ย จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังกึ่งเบาะผ้าแบบนี้เลยนะคะ ตรงกลางจะเป็นแบบผ้านะคะ ระบายความร้อนได้ดีนะคะ แล้วก็เบาะหนังทำความสะอาดง่ายนะคะ บอกได้เลยว่าสวยกริบเนี่ยสนิทไม่มีรอยแตกหรือว่ารอยแบบว่าขาดใดๆทั้งสิ้นนะ งานดีทั้งเบาะผู้โดยสารและเบาะผู้คนขับนะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับพวงมาลัยที่เป็นแบบ multifunction นะคะ สวยงานดี รับสายโทรเข้าโทรออกได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธผู้สั่งการผ่านเสียงพวงมาลัยได้หมดเช่นเดียวกันนะคะ คอนโซลหน้ากริบกริบแบบนี้นะคะ ไม่มีรอยกาวรอยด่างขาตั้งกล้องใดๆทั้งสิ้น รวมถึงตัวหน้าจอเนี่ยอ่ะ ตัวนี้นะคะมีหน้าจอแบบ touch screen ให้แล้วในตัวนะคะ ตัวนี้เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวแนนสตาร์ทให้ดู ปึ๊บนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับระบบ Push Start Engine Start Stop มีให้ครบเช่นเดียวกันนะคะ หน้าปัดเรือนไมล์นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะ นี่ หน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบดิจิตอลเลยนะคะ เลขไมล์ 67,711 กิโลนะคะ ถือว่าใช้งานน้อยเลยนะคะพี่ๆคุ้มมากๆ แอร์ปรับออโต้เรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้นะ นี่ช่องเก็บของนะ ใหญ่ๆกว้างๆนะคะ รูเสียบชาร์จ USB นะคะใดๆครบหมดนะ งานดีมากๆ ตัวนี้นะคะเป็นรถ Eco Car ได้เกียร์ออโต้และที่สำคัญเล่นเกียร์ปรับเปลี่ยนเป็นเกียร์ manual ได้โหคุ้มนะนี่ นะคุ้มนะ ชอบก็จัดไปได้เลยนะพี่ๆ สวยขนาดนี้นะรีบเลยนะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับกล้องบันทึกหน้าให้เรียบร้อยในตัวนะคะเดิมแท้โรงงานเลย ชอบก็จัดไปได้นะคะ 489,000 บาท ราคานี้บอกเลยว่าสุดแสนจะคุ้มนะคะ ใครสนใจเบอร์โทรขึ้นโชว์แล้วด้านล่างซ้ายมือนะคะ 065-284-1640 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยพี่ๆรีบเลยนะ เพราะว่ามีมาแค่คันเดียวนะสำหรับ a t i v นะ เดี๋ยวไปก่อนนะคะอ่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูสำหรับตัวด้านหลังกันต่อนะคะ ภายในกริบมากนะดูได้เลยนะ ภายในกริบจัดเลยนะคะ ด้านหลังโอ้โห ให้มาแบบโคตรกว้างเลยสำหรับ a t i v นะ ดูได้เลยเบาะสวยเบาะตึงนะคะ ไม่มีขาดไม่มีย่นและภายในคือกว้างนั่งสบายนะคะสำหรับตัวแผงคอนโซลประตูด้านหลังสองฝั่งซ้ายขวาเนี่ยจะมาพร้อมกับรูวางแก้ว สะดวกนะ สะดวกสบายนะ เวลานั่งกินน้ำในรถไม่ต้องกลัวเลอะไม่ต้องกลัวเปื้อนไม่ต้องกลัวว่าจะวางไว้ที่ไหนนะ นี่มีรูวางให้นะใหญ่ ๆ แบบนี้เลยพี่ๆแล้วก็มีช่องเก็บของข้างล่างอีกนะคะคุ้มสะดวกสบายแน่นอนสำหรับคันนี้นะ ประหยัดน้ำมันไม่พอนะคะ ผ่อนชิลอีกต่างหากแถมที่สำคัญได้รถสวยออปชั่นคือครบจัดเต็มนะคะแต่ระบบเบรกเนี่ยจะเป็นแบบหน้าดิสหลังดำนะคะ นี่แม็กหล่อทุกล้ออย่างที่เห็นเลยเหลี่ยมสันบอดี้ทุกอย่างสวยคมกริบไม่มีช้ำนะคะ ดูได้เลยนี่นะคะ ด้านหลังเลนไฟท้ายสวยๆนะคะ ไม่มีแตกไม่มีหักใดทั้งสิ้นกล้องมองหลังเดิมแท้โรงงานกระจกหลังไล่ฝ้าเรียบร้อยนะคะนี่กระจกทุกบานเดิมแท้โรงงานนะจ๊ะอ่ะให้ดูช่องเก็บสัมภาระด้านหลังกัน บอกเลยว่าให้มาค่อนข้างกว้างเลยเอทีฟนะคะบอกเลยว่าเป็นรถที่แบบว่ารถอีโคคาร์นะคะที่ภายในกว้างนะคะ ด้านหลังพื้นที่เก็บสัมภาระเยอะแล้วก็ประหยัดน้ำมันได้ 4 สูบอัตราการเร่งดีนะคะประมาณ 92 แรงม้านะคะ ด้านหลังนี่ พื้นที่ใช้สอยเยอะนะนี่แล้วก็เก็บของบล็อกทุกอย่างให้ครบตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์ติดรถมานะคะจะเป็นแบบชุดอุปกรณ์เติมลมยางฉุกเฉินใดๆก็มีให้ครบครันอย่างแน่นอนนะคะสำหรับตัวนี้เลยนี่ให้ดูกันหัวน็อตนะเนี่ยให้ดูเลย เหลี่ยมสันบอดี้คมสวยนะคะ ตัวนี้ก็อย่างที่บอกเลยรถสวยเดิมๆรอบคันเนี่ยค่ะหัวน็อตไม่มีกระดิกไม่มีไขนะเช็คมาหมดแล้วเรียบร้อยดูได้เลยนี่ เห็นไหมเหลี่ยมสันคมกริบชัดเจนนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยงั้นรอยง้างใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ชอบก็จัดได้เลยนะ บอกเลยว่ามาไวไปไวแน่นอนสำหรับ Ativ คันนี้นะคะนี่อยากให้ดูแบบทุกมุมกันเลยนะสำหรับตัวรถ ใครที่สนใจนะคะ อยากเข้ามาดูรถจริง ร้านเราจะอยู่ตรงสี่แยกมีนบุรีนะคะ สามารถเข้ามาดูรถจริงพร้อมทดลองขับได้เลย จะพาช่างพาญาติมาดูได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ หรือถ้ามาไม่เป็นหรือว่ากลัวรถยังไม่อยู่แล้วโทรหาแนนก่อนนะ โทรมาสอบถามกันก่อนว่ารถยังอยู่หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวแนนแจ้งกลับนะคะ ว่ายังมีอยู่หรือเปล่า แล้วค่อยนัดวันกันมาดูก็ได้นะคะนี่ ใครอยากได้รถสวยๆนะคะ ในราคาประหยัดสภาพน้องๆป้ายแดงนะคะ แต่ว่าเป็นราคามือสองนะคะ มาซื้อกับแนนไม่มีผิดหวัง เรื่องจัดไฟแนนซ์นะคะงานไวไว้ใจแนนได้เลยนะคะ เรื่องไฟแนนซ์คือช่ำชองแน่นอนนะคะช่ำชองแน่นอนมีป้ายท็อปเซลติดอยู่หน้าบริษัทด้วยนะคะก็ไม่เชื่อก็แบบกลัวไปซื้อที่ไหนมาหรืออะไรใดๆนะคะ แล้วไม่ผ่านหรืออะไรมาปรึกษาแนนก่อนเผื่อแนนมีช่องทางหาทางออกให้ได้นะคะอ่ะต่อไปนะคะ เดี๋ยวพาดูในส่วนตัวหน้าห้องเครื่องกันต่อค่ะ มานะคะ มาดูในส่วนตัวหน้าห้องเครื่องกันต่อนะคะ ให้ดูกันเลยว่าเครื่องเดิมเกียร์เดิมแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ VVI ตัว E เข้ามาด้านหลังนะเป็นเครื่องยนต์ที่เขา boost ขึ้นมาใหม่ ซึ่งแน่นอนว่าอัตราการเร่งคือดีกว่าเดิมแน่นอนนะคะ และนี่จะเป็นแผ่นเพจนะคะ เลขเครื่องเลขถังชัดเจนนะนี่สวยๆเนียนๆแบบนี้แผงจิ้งหรีดด้านหลังไม่มีหย่อนไม่มีย้วยนะคะ เครื่องมาสวยสนิทเครื่องเดิมเกียร์เดิมไม่มีการยกการแปะการเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นนะคะเครื่องมาใสๆแห้งๆไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะ แต้มสีโรงงานเห็นได้หมดครบชัดเจนแน่นอนนะคะ ดูได้เลยนะคะสำหรับตัวโครงสร้างทุกอย่างเดิมๆนะคะนี่ตาปั๊มโตต้าทุกอย่างเห็นได้ชัดนะคะหัวน็อตนี่คือไม่มีกระดิกไม่มีขยื่นเลยนะพี่ๆนี่ในทรงในซอกตะเข็บหัวน็อตที่ฝากระโปรงใดๆนะคะ ครบจบคุ้มค่าในคันเดียวแน่นอนสติกเกอร์ทุกอย่างครบหมด ตัวนี้นะคะ อย่างที่บอกรถเข้าใหม่ มาสภาพกริบมากนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำสปาให้ใหม่รอบคันภายนอกภายในห้องเครื่องนะคะ แล้วก็มีการเช็คค่าของเหลวเช็คค่าแบตเตอรี่รวมถึงเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะคะก่อนส่งมอบรถบอกได้เลยว่าซื้อรถกับเราไม่มีผิดหวังนะคะ นอกจากได้รถสวยแล้วนะคะ เรื่องไฟแนนซ์ยังไวอนุมัติง่ายนะคะเอกสารไม่ได้เยอะเลย และได้รถปีใหม่ไมล์น้อยในราคาที่เบามากๆที่สำคัญเรทผ่อนชิลนะคะ ประหยัดน้ำมันบอกเลยว่าสำหรับ Ativ เนี่ยตอบโจทย์ทุกข้ออย่างแน่นอนสำหรับใครที่เป็นสายประหยัดนะคะ ชอบถูกใจจัดได้เลยนะคะ 489,000 บาทเท่านั้นกับ Yaris Ativ 1.2 ตัว Smart นะคะ รถปี 2023 นะคะเลขไมล์60,000 โลนะคะ รถเจ้าของมือเดียวออกห้างป้ายแดงเลยนะคะ สภาพแรกรับนางฟ้าเรียกพี่อย่างแน่นอน สนใจอยากเข้ามาดูรถจริง ติดต่อหาแนนได้เลยนะคะ เบอร์โทรขึ้นอยู่ด้านล่างซ้ายมือแล้วนะคะ หรือใครต้องการสนใจนะคะสอบถามเรื่องกับการออกรถจัดได้เลย ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทยนะคะสำหรับวันนี้ถ้ามีตรงไหนผิดพลาดประการใดไปต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เรื่องออปชันอาจจะไม่ได้เจาะลึกนะจะเน้นให้ดูสภาพตัวรถซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ อย่างที่เห็นเลยโอรสสวยบอดี้เดิมนะคะ สนใจอยากดูจุดไหนเพิ่มเติมเป็นพิเศษแจ้งแนนได้เดี๋ยวแนนถ่ายเพิ่มเติมให้ดูนะคะแล้ววันนี้นะขอตัวลากันไปก่อนฝากพี่ทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอตัวลากันไปก่อนนะคะใครที่สนใจคันนี้นะ ติดต่อหาแนนได้เลยที่เบอร์ 065-284-1640 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ